บทว่า มิตรมีความรักใคร่ไม่ยินดีในความเสื่อมของเพื่อน ความว่า มิตรมีความรักใคร่เห็นหรือได้ยินความสูญเสียเห็นปานนั้นของบุตรภรรยาหรือของบริวารชนเพราะความเสื่อม คือเพราะความไม่เจริญของเพื่อน ย่อมไม่ยินดีคือไม่ชอบใจ บทว่า ด้วยความเจริญ ความที่มิตรมีความรักใคร่เห็นหรือได้ยินความสมบูรณ์ของข้าวกล้าเป็นต้น หรือการได้ความเป็นใหญ่เพราะความเจริญของเพื่อนเห็นปานนั้น ย่อมยินดีชอบใจ บทว่า ห้ามคนที่ติเตียนเพื่อน ความว่า เมื่อคนพูดว่าคนโน้นรูปชั่วไม่น่าเลื่อมใส มีชาติทราม หรือเป็นคนทุศีลดังนี้ มิตรมีความรักใคร่ย่อมห้ามผู้อื่นที่กล่าวติเตียนเพื่อนของตนด้วยคำทั้งหลายเป็นต้นว่า ท่านอย่าพูดอย่างนี้สิเขามีรูปงามน่าเลื่อมใส มีชาติดีและถึงพร้อมด้วยศีล บทว่า สรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อน ความว่า เมื่อคนพูดว่า คนชื่อโน้นมีรูปงามน่าเลื่อมใส มีชาติดีถึงพร้อมด้วยศีล มิตรมีความรักใคร่ย่อมสรรเสริญคนอื่นที่พูดสรรเสริญเพื่อนของตนอย่างนี้ว่า โอ้ท่านพูดดีท่านพูดถ้อยคำอย่างนี้ดีแล้ว ชายผู้นี้มีรูปงามน่าเลื่อมใส มีชาติดีถึงพร้อมแล้วด้วยศีล บทว่า บัณฑิตผู้สมบูรณ์ด้วยศีลย่อมรุ่งเรืองส่องสว่างเพียงดังไฟ ความว่า ย่อมรุ่งเรืองดุจไฟส่องแสงบนยอดเขาในกลางคืน บทว่าเมื่อบุคคลสะสมโภคะอยู่ ความว่า เมื่อบุคคลไม่เบียดเบียนตนบ้างผู้อื่นบ้างรวบรวมโภคะโดยธรรมโดยเสมอ คือทำให้เป็นกอง บทว่า เหมือนแมลงผึ้งทำรัง ความว่า กระทำโภคะให้เป็นกองใหญ่โดยลำดับเหมือนแมลงผึ้งไม่ทำลายสีและกลิ่นของดอกไม้ นำเกสรด้วยจะงอยปากบ้างด้วยปีกทั้งสองบ้างแล้วทำรวงผึ้งประมาณเท่าล้อโดยลำดับ บทว่า โภคะทั้งหลายย่อมถึงความเพิ่มพูน ความว่า โภคะทั้งหลายของเขาย่อมถึงความเพิ่มพูน อย่างไร เหมือนจอมปลวกอันตัวปลวกทั้งหลายก่อขึ้นโดยลำดับ ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ดุจจอมปลวก อันตัวปลวกก่อขึ้น อธิบายว่า โภคะทั้งหลายย่อมถึงความเพิ่มพูนเหมือนจอมปลวก อันตัวปลวกก่อขึ้นฉะนั้น บทว่า สมาหริตวา ความว่า รวบรวมแล้ว บทว่าผู้สามารถ ความว่า คฤหัสถ์เป็นผู้มีสภาพเหมาะสม หรือเป็นผู้สามารถ หรือเป็นผู้ใคร่เพื่อดำรงการครองเรือน บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงประทานพระโอวาท โดยประการที่ผู้ครองเรือนพึงดำรงอยู่ จึงตรัสคำเป็นต้นว่า ผู้ครองเรือนพึงแบ่งโภคะออกเป็นสี่ส่วนดังนี้ ในบทเหล่านั้น บทว่าเขานั่นแหละย่อมผูกมิตรไว้ได้ ความว่า ผู้ครองเรือนนั้นเมื่อแบ่งโภคะอย่างนี้ชื่อว่า ย่อมผูกมิตรไว้ได้ คือตั้งไว้ซึ่งความไม่แตกกัน ผู้ที่มีโภคะย่อมสามารถประสานมิตรไว้ได้ คนนอกนั้นไม่สามารถ บทว่า พึงบริโภคโภคะโดยส่วนเดียว ความว่า พึงบริโภคโภคะด้วยหนึ่งส่วน บทว่า พึงประกอบการงานด้วยสองส่วน ความว่า พึงประกอบการงานมีกิจกรรมและพาณิชยกรรมเป็นต้นด้วยสองส่วน บทว่าพึงเก็บ คือพึงเก็บส่วนที่สี่เอาไว้ บทว่า จักมีในยามอันตราย ความว่า เพราะการงานนั้นย่อมไม่เป็นไปเช่นกับวันหนึ่งตลอดกาลของตระกูลทั้งหลาย บางครั้งแม้อันตรายก็ย่อมเกิดขึ้นได้โดยอำนาจราชภัยเป็นต้น เพราะฉะนั้น โภคะจักมีในยามอันตรายทั้งหลายเกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ผู้ครองเรือนพึงเก็บส่วนหนึ่งไว้ดังนี้ ก็ในส่วนทั้งหลายสี่เหล่านี้ พึงเก็บส่วนไหนๆไว้บำเพ็ญกุศล ถือเอาส่วนที่ท่านกล่าวในบทว่า โภเค พุญเชยะ ควรถือเอาจากส่วนนั้น บริจาคทานแก่ภิกษุทั้งหลายบ้าง แก่คนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้นบ้าง ควรให้รางวัลแก่ช่างหูกและกัลบกเป็นต้นบ้าง ด้วยคาถามรรคเพียงเท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทานพระโอวาทเพื่อเว้นธรรมที่ควรเว้น และเพื่อเสพธรรมที่ควรเสพว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร อริยสาวก ละอกุศลด้วยเหตุทั้งหลาย สี่ เว้นทางเสื่อมแห่งโภคะทั้งหลายด้วยเหตุทั้งหลายหก เสพมิตรสิบหกจำพวก ดำรงการครองเรือนและกระทำการเลี้ยงดูภรรยา ย่อมเป็นอยู่ด้วยอาชีพอันเป็นธรรม และย่อมรุ่งเรืองดุจกองไฟในระหว่างเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงทิศทั้งหกที่ควรนอบน้อม จึงตรัสคำเป็นต้นว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร ก็อริยสาวกเป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหกอย่างไร ในบทเหล่านั้น บทว่า พระอริยสาวกเป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหก ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงอยู่อย่างที่ภัยอันมาจากทิศทั้งหกย่อมไม่มาถึง เป็นแดนเกษมปราศจากภัย จึงตรัสว่า อริยสาวกเป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหกดังนี้ ในบททั้งหลายเป็นต้นว่า พึงทราบว่า มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า ดังนี้ คือพึงทราบว่า มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า เพราะเป็นผู้มีอุปการะก่อน อาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา เพราะเป็นผู้ควรแก่การทักษิณา บุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง ด้วยสามารถติดตามมาข้างหลัง มิตรสหายเป็นทิศเบื้องซ้าย เพราะแม้กุลบุตรนั้นอาศัยมิตรและสหายจึงข้ามพ้นทุกข์พิเศษนั้นๆ ทาสและกรรมกรเป็นทิศเบื้องต่ำ โดยสามารถตั้งอยู่ณแทบเท้า สมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน เพราะความเป็นผู้ตั้งอยู่ในเบื้องบนด้วยคุณธรรมทั้งหลาย บทว่า ท่านเลี้ยงเรามา เราจะเลี้ยงท่านตอบ ความว่า เราอันมารดาบิดาให้ดื่มน้ำนม และยังมือและเท้าให้เจริญ ดูดน้ำมูกให้ ให้อาบน้ำ ตกแต่งให้ เลี้ยงดูและประคับประคอง เราจะเลี้ยงมารดาบิดาเหล่านั้น ผู้แก่เฒ่าด้วยการล้างเท้า อาบน้ำ ให้ข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น บทว่า เราจักทำกิจของมารดาบิดา ความว่า เราจักเว้นการงานของตนไปทำกิจที่เกิดขึ้นในราชสำนักเป็นต้นแก่มารดาบิดา บทว่า เราจักดำรงวงตระกูล ความว่า บุตรไม่ทำให้นา วัตถุ เงิน และทองเป็นต้น อันเป็นของมารดาบิดาให้พินาศ แม้รักษาอยู่ ก็ชื่อว่าดำรงวงตระกูล บุตรที่ให้มารดาบิดาเสื่อมจากวงที่ประกอบด้วยอธรรม แม้ให้ตั้งอยู่ในวงที่ประกอบด้วยธรรม ไม่เข้าไปตัดสลากภัตเป็นต้น อันมาถึงแล้วโดยวงตระกูล แม้ให้เป็นไปอยู่ ก็ชื่อว่าดำรงวงตระกูล ท่านกล่าวหมายถึงบทนี้ จึงกล่าวว่า เราจักดำรงวงตระกูล ดังนี้ บทว่า เราจักปฏิบัติตนให้สมควรเป็นผู้รับทรัพย์มรดก ความว่า มารดาบิดาไปถึงโรงสา กระทำทารกผู้ไม่ประพฤติในโอวาทของตน ผู้ปฏิบัติผิดมิให้ถือว่าเป็นบุตร บุตรเหล่านั้นก็เป็นผู้ไม่สมควรรับมรดก แต่มารดาบิดาย่อมกระทำทารกผู้ประพฤติในโอวาท ทำให้เป็นเจ้าของทรัพย์อันมีอยู่ในตระกูล ท่านกล่าวว่า เราจะปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควรรับมรดก ด้วยความประสงค์ว่าเราจะประพฤติอย่างนี้ ดังนี้ บทว่า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วจักทำบุญอุทิศให้ท่าน ความว่า เราจักทำทานแผ่ส่วนบุญให้แก่ท่านเหล่านั้น แล้วจักเพิ่มทานอุทิศให้ตั้งแต่วันที่สาม บทว่า มารดาบิดาห้ามบุตรจากความชั่ว ความว่า มารดาบิดากล่าวถึงโทษอันเป็นไปในปัจจุบันและภพหน้าของปาณาติบาตเป็นต้น แล้วห้ามว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าทำกรรมเห็นปานนั้นเลย ดังนี้ ติเตียนบุตรที่ทำแล้ว บทว่า ให้ตั้งอยู่ในความดี ความว่า มารดาบิดาแม้ให้สินจ้าง เหมือนอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ก็ยังให้บุตรตั้งอยู่ในการสมาทานศีลเป็นต้น บทว่าให้เรียนศิลปะ ความว่า มารดาบิดารู้ความที่บุตรตั้งอยู่ในโอวาทของตนแล้ว ยังบุตรให้ศึกษาศิลปะ มีการคำนวณชั้นยอดเป็นต้น อันเป็นไปตามวงตระกูล บทว่า หาภรรยาที่สมควรให้ คือสมควรด้วยตระกูล ศีลและรูปเป็นต้น บทว่า มอบทรัพย์ให้ในสมัย ความว่าให้ทรัพย์ในสมัย ในบทนั้น สมัยสองอย่างคือ นิจสมัยหนึ่ง กาลสมัยหนึ่ง มารดาบิดาให้ด้วยคำว่า เจ้าจงกระวีกระวาด ถือเอาสิ่งที่ควรถือเอานี้ นี่จงเป็นรายจ่ายของเจ้า เจ้าจงทำกุศลด้วยรายจ่ายนี้ ดังนี้ชื่อว่าให้ในนิจสมัย ให้เป็นนิจ มารดาบิดาย่อมให้ในสมัย ตัดจุกแต่งงานเป็นต้น ชื่อว่าให้ในกาลสมัย อีกอย่างหนึ่ง มารดาบิดาแม้ให้ด้วยคำว่า เจ้าจงทำกุศลด้วยทรัพย์นี้ แก่บุตรผู้นอนบนเตียงมรณะในครั้งสุดท้าย ก็ชื่อว่าให้ในสมัย บทว่าทิศเบื้องหน้านั้น อันบุตรปกปิดแล้ว ความว่าทิศเบื้องหน้าอันบุตรปกปิดแล้ว โดยที่ภัยพึงมาจากทิศเบื้องหน้าย่อมไม่มาถึง ก็ถ้าบุตรทั้งหลายพึงเป็นผู้ปฏิบัติผิด มารดาบิดาเป็นผู้ปฏิบัติชอบด้วยการเลี้ยงดูเป็นต้น ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม ทารกเหล่านั้นเป็นผู้ไม่สมควรแก่มารดาบิดา เพราะฉะนั้นภัยนั้นพึงมาถึง บุตรทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติชอบ มารดาบิดาเป็นผู้ปฏิบัติผิด มารดาบิดาก็ไม่สมควรแก่บุตรทั้งหลาย ดังนั้นภัยนี้พึงมาถึง เมื่อทั้งสองปฏิบัติผิด ก็มีภัยทั้งสองอย่าง เมื่อทั้งสองปฏิบัติชอบ ก็ไม่มีภัยทั้งหมด ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ทิศเบื้องหน้านั้น อันบุตรปกปิดให้เกษมสำราญ ไม่ให้มีภัย ดังนี้ ก็แล พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นตรัสอย่างนี้แล้ว ได้ตรัสกับสิงคาลกะว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร บิดาของเธอไม่ได้ให้เธอนอบน้อมทิศเบื้องหน้าที่โลกสมมุติกัน แต่บิดาของเธอกระทำมารดาบิดาให้เป็นเช่นกับทิศเบื้องหน้า แล้วให้เธอนอบน้อม บิดาของเธอกล่าวถึงทิศเบื้องหน้าอย่างนี้ไม่ใช่อย่างอื่น บทว่าด้วยการลุกขึ้น คือด้วยลุกขึ้นจากที่นั่ง จริงอยู่ ศิษย์เห็นอาจารย์มาแต่ไกล ลุกจากที่นั่งทำการต้อนรับ รับสิ่งของจากมือ ปูอาสนะให้อาจารย์นั่งแล้ว พึงทำการพัด ล้างเท้า นวดเท้าเป็นต้น ท่านกล่าวหมายถึงบทว่า ด้วยการลุกขึ้นดังนี้ บทว่า ด้วยการรับใช้ ความว่า ด้วยเข้าไปรับใช้วันละสามครั้ง แต่ที่แน่ๆ ก็ควรไปในการเรียนศิลปะ บทว่า ด้วยการเชื่อฟัง ความว่า ก็ศิษย์เมื่อไม่เชื่อฟัง ย่อมไม่บรรลุคุณวิเศษ บทว่า ด้วยการปรนนิบัติ คือด้วยการปรนนิบัติเล็กๆน้อยๆ ไม่เหลือบ่ากว่าแรง จริงอยู่ ศิษย์ควรลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ให้น้ำบ้วนปาก แปรงสีฟัน แม้ในเวลาอาหารก็ถือเอาน้ำดื่มไปให้ แล้วทำการรับใช้ เสร็จแล้วไหว้ ควรกลับได้ ควรซักผ้าที่มัวหมอง ควรตั้งน้ำอาบในตอนเย็น ควรอุปถากในเวลาที่ท่านไม่สบาย แม้บรรพชิตก็ควรทำอันเตวาสิกวัตรทุกอย่าง นี้ท่านหมายถึงบทว่าด้วยการปรนนิบัติ บทว่าด้วยการเรียนศิลปะโดยเคารพ ความว่าการเรียนนิดหน่อยแล้วท่องหลายๆครั้งแม้บทเดียว ก็ควรเรียนให้รู้จริงชื่อว่าการเรียนด้วยความเคารพ บทว่าแนะนำดี ความว่าอาจารย์ทั้งหลายย่อมให้ศิษย์ศึกษา คือแนะนำมารยาทนี้ว่า เธอควรนั่งอย่างนี้ ควรยืนอย่างนี้ ควรเคี้ยวอย่างนี้ ควรบริโภคอย่างนี้ ควรเว้นมิตรชั่ว ควรคบมิตรดี ดังนี้ บทว่าให้เรียนดี ความว่า อาจารย์ทั้งหลายชำระอรรถและพยัญชนะชี้แจงประโยคแล้ว ให้ศิษย์เรียนโดยอาการที่ศิษย์จะเรียนได้ดี บทว่า ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง ความว่า อาจารย์ทั้งหลายกล่าวถึงคุณของศิษย์อย่างนี้ว่า ศิษย์ของเราคนนี้ ฉลาดเป็นพหูสูตเท่าๆกับเรา พวกท่านพึงยึดเหนี่ยวศิษย์นี้ไว้แล้ว ให้ศิษย์ปรากฏในเพื่อนฝูงทั้งหลาย บทว่า ทำการป้องกันในทิศทั้งหลาย ความว่า อาจารย์ย่อมทำการป้องกันศิษย์ในทิศทั้งปวงโดยให้ศึกษาศิลปะ เพราะว่า ลาภสักการะย่อมเกิดแก่ผู้เรียนศิลปะ ในทิศที่ไปแสดงศิลปะ ลาภสักการะนั้นเป็นอันชื่อว่า อาจารย์กระทำแล้ว มหาชนแม้เมื่อจะกล่าวถึงคุณของศิษย์นั้น ย่อมกล่าวถึงคุณของอาจารย์ก่อนโดยแท้ว่า ศิษย์ของท่านนี้เป็นศิษย์ที่ล้างเท้าอาจารย์อยู่แล้วดังนี้ ลาภเกิดขึ้นแก่ศิษย์นั้นแม้ประมาณถึงพรหมโลกก็เป็นของอาจารย์นั่นเอง อีกอย่างหนึ่ง โจรทั้งหลายในดงย่อมไม่เห็น อมนุษย์ก็ดี งูเป็นต้นก็ดี ย่อมไม่เบียดเบียนศิษย์คนใด ผู้อยากได้วิชาเดินไป อาจารย์แม้ให้ศิษย์นั้นศึกษาก็ชื่อว่า ย่อมทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย อาจารย์ทั้งหลายแม้ยกย่องศิษย์อย่างนี้ว่า ศิษย์ของเราอยู่ในทิศนี้ไม่มีต่างกันในศิลปะนี้ของศิษย์และของเรา พวกท่านจงไปถามศิษย์นั้นเถิด แก่มนุษย์ผู้เกิดความสงสัยจากทิศที่ศิษย์นั้นไปแล้วมาหาตน ก็ชื่อว่าย่อมทำการป้องกันเพราะลาภสักการะเกิดขึ้นแก่ศิษย์ ในที่นั้น อธิบายว่า ย่อมทำให้เป็นที่พึ่ง บทที่เหลือในเรื่องนี้พึงประกอบโดยนัยยะก่อนนั่นแหละ